สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ความสุขของคนเฮานี่ แตกต่างกันไปเนาะนะครับแตกต่างกันไป บางคนที่บ่ชอบไก่นี่ก็ ก็จะมีอคตินะครับมีอคติ มีอย่างหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้าคนที่ชอบแล้วก็ ก็บอกว่ามันเป็นความสุขนะนะครับดังนั้นก็วันนี้ก็ขออยากนำความสุขมาเสิร์ฟ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้เห็น <laughs> แบบบ้านๆเนาะนะครับ อันนี้ก็อยู่ใต้ ต้นขนุนเนี่ยนะครับก็ขอให้ขนุนเนี่ยเป็นสิ่งที่หนุนนำนะครับ ให้ไก่ ในฟาร์มของผมจง มีประสิทธิภาพเก่งนะนะครับ นี่เริ่มฉายแววมาแล้วนะครับเจ้าเนี่ย เจ้าบาติสบาติส บาติสต้านะครับแบบมันต้อง ทำทำเพลงเนี่ยนะครับตัวนี้เนาะนะครับเป็นสไตล์แบบ อันนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยมีลีลานักนะครับ นี่เจ้าตอหักนะครับเจ้าตอหัก ยอมรับว่าเยี่ยมนะครับตัวเนี้ยเยี่ยม เก่ง นี่ก็สร้างความแข็งแรงเนาะ กล้ามเนื้อไหลเหื่อกันนะครับ สวยงามนะครับสวยงามเลย เนาะนะครับวันนี้ก็นำความสุขมาเสิร์ฟนะครับ บรรยากาศการเลี้ยงไก่นะคนที่ คนที่เล่นไก่เนี่ยก็ตึงหูดีนะครับว่านี่คือมันเป็นความสุขแต่ๆเลยเนาะ นี่นะครับไก่ผมก็ไปหากินหมดแล้วนะ จนกระทั่งอยู่บนต้นไม้ตัวเองนะครับ <laughs> นะครับ นะครับ ตัวต่อหัก มันเป็นงามไก่ตัวหนึ่งนะครับ เสียดายเสียดาย ที่มันต่อหักแต่ก็เป็นอย่างนะครับสมัยปัจจุบันนี่ มีการต่อมีการอย่างเกิดขึ้นได้หมดเนาะ นี่นะครับส่วนมากก็ ตอนนี้ก็โล่งไปเลยนะครับ โล่งไปเลยเนาะเพราะว่าก็ แบ่งไว้ไก่โตบ่ทันนะครับ นะฮะโตบ่ทันเนาะก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวก็ บ่ใช่ง่ายนะครับ มันใช่ง่ายเลยเนาะนะครับ นี่เจ้ามูหลานนะครับถ้าคนที่จำได้เนาะ นี่ครับพ่อพันธุ์ อันนี้หน้าแดงละนะครับน่าจะใกล้ละ ครับผมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปทำงานแล้วเนาะนะครับ ขออนุญาต ถ่ายให้ เอฟ ซี รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดู แบบ <laughs> พอหายคิดถึงกันนะคิดถึงคิดถึงนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตีลงของเก่าทุกวัน <laughs> เนาะลงของเก่าทุกวัน แต่ เอฟ ซี ก็คนก็ หลายคนก็ติดติดตามเข้ามาดูอยู่นะครับ ก็ว่าง่ายๆนะก็ มองโลกในแง่ดีก็คือฝึกภาษากำเมืองไว้ในตัวเนาะฝึกภาษากำเมืองไว้ในตัวนะครับ นะครับ ว่าเขาจะอันนี้จะได้นะเรียนกำเมือง บางคนถ้าฟังบ่อยผมบ่อยๆอาจจะฟังเข้าใจก็ได้เนาะ นะครับภาษากำเมืองเนาะ ครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับขอจะจบคลิปนี้ ไปประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขในชีวิตนะครับมีความสุขในชีวิตให้อย่างกับให้ราบรื่นนะครับ สมปรารถนานะครับคิดถึงได้ก็นะครับ นะครับก็ขออย่าจบคลิปนี้นะครับพร้อมกับเจ้านะครับบาติสต้านะครับ แล้วก็เจ้า เตาหักนะครับไว้ประมาณแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม